ค่าเรียนมันถูกมากนักเรียนบอกเลยว่าแบบเรียนจบไปปุ๊บอะสิบห้าวันคืนทุนแล้วครับ มันมีธุรกิจไหนครับทุกคนที่ อะไร กล้าออกมาบอกนะว่าเรียนแล้วลงทุนแล้วนะครับคืนทุนได้ภายในกี่วัน บางคนคืนทุนได้ภายในสิบวันนะครับ สิบวันแล้วอีกยี่สิบวันที่เหลือคืออะไรกำไรครับแต่ผมบอกคุณไม่ต้องแบบซีเรียสขนาดนั้นเอาแค่หนึ่งเดือนคืนทุนไม่ขาดทุนแล้วก็ต่อยอดได้นะทั้งชีวิต นะทำนวดเนี่ยไปจนถึงอายุหกสิบ เจ็ดสิบยิ่งเขาเรียกยิ่งอายุเยอะยิ่งทำได้ดีนะเพราะคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆโอเคป่ะครับนะก็แนะนำนะแนะนำไม่ต้องกลัวครับผมมันไม่มีอะไรแพงหรอกครับอาชีพเนี้ยเอาจริงๆนะแล้วก็ แพงแค่ไหนหรอ คุณคิดว่าความแพงความอะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะถ้ามันลงทุนแล้วอ่ะเอาถูกๆอ่ะอะไรที่มันถูกๆอ่ะแล้วคุณลงทุนไปปุ๊บ แล้วมันจุกอ่ะครับ เหนื่อยไหมฮะ คุณเคยซื้อของไหมสอบของอะไรก็ตามอ่ะอย่างสมมติอ่ะผมซื้อปากกามาด้ามนึงเงี้ย นะด้ามละสิบบาท ปรากฏซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้อ่ะทันวันนั้นมีแบบโอ้โหงานสำคัญที่คุณต้องใช้ปากกาเพื่อจะจดนะ อะไรอาจจะเป็นนักเรียนที่แบบต้องสอบอ่ะแล้วแบบข้อมูลนี้แบบข้อมูลทองคำมากที่คุณต้องเอาไว้สอบให้ผ่านปรากฏปากกามันเสือกใช้ไม่ได้เขียนไปครึ่งหน้าหมึกหมดแล้ว ซื้อมาถูกไงสิบบาท นะ กับอีกย่ามนึงอ่ะด้ามนี้สมมติอ่ะซื้อมาแพงหน่อย นะสี่สิบเก้าบาทห้าสิบบาทแต่โหใช้เขียนทำมูลค่าด้ามเดียวเนี่ยผมทำมูลค่าด้ามนึงอ่ะ เป็นหลักหลักหลายแสนก็กันนะ คุ้มไหมฮะ คุ้ม ฉะนั้นจะแพงจะถูกอ่ะมันไม่เกี่ยวอ่ะครับคุณลองคิดในมุมมองของนักธุรกิจหรือคนที่ประสบความสำเร็จดิ ซื้อของถูกเอ้ยมันก็มีดีแหละ ที่มันดีมันก็มีผมไม่ได้บอกไม่ดีไม่มีโอเคไหมแต่ประเด็นคือ ของถูกและดีมันไม่มีในโลกแล้วครับ ถ้าเจอคุณช่วยบอกผมหน่อย โอเคไหมเออ มันจะหายากมากซึ่งเป็น rare item แต่คุณจะไปเสียพลังเหนื่อยทำไมประเด็นคือคุณควรหาอะไรที่มันแบบว่าลงทุนแล้วอะครับมันต่อยอดต่อชีวิตคุณได้ โอเคไหมอย่างเนี้ยอุปกรณ์ไลฟ์ต่างๆเนี่ยไม่ได้ถูกนะครับแพงมากแต่ประเด็นคือถ้าเราเราไม่มีมันเนี่ยเราจะได้เจอกันไหมนักเรียน หรือ เนี่ยอย่างสมมติปากกาเนี่ยซื้อมันมาให้แบบมันใช้ได้ดีอ่ะ มันก็มีใช้ละ จังหวะสำคัญสำคัญในชีวิตอ่ะถ้าคุณไม่สามารถเชื่อถืออุปกรณ์หรือไอสิ่งที่คุณซื้อมาได้อ่ะ คุณคิดว่ามันเสี่ยงไหม เหมือนขับรถนะครับซื้อรถมา อ่าเบรกไม่เบรกไม่อยู่ คุ้มไหมฮะ นะ ซีเรียสซะงั้น <laughs> โอเค ถามมานะครับ เรายังมีช็อตเด็ดตอนท้ายคลิปนะครับ โอเค สอนภาษาด้วยเหรอคะ มีสอนภาษาครับ ถ้าในหลักสูตรเรือสำราญคุณมาเถอะครับ โคตรคุ้มอ่ะ ใครพูดภาษาอังกฤษเป็นคุณมาเลย ผมการันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสอบผ่าน นะ แล้วก็ได้ไปเลยรายได้เดือนละแสน สองแสน สามแสน ห้าแสนนะว่าไปนะครับ แต่คือถ้าเกิดใครแบบอยากได้อาชีพนวดอ่ะ ผมบอกเลยนะ ลงทุนมากไหมไม่มาก ถ้ามันสามารถคืนทุนได้ภายใน สิบห้า วัน ยี่สิบ วันอ่ะ คุณเดือนนึงก็ได้อ่ะ คุณทำไปเถอะครับ ดีกว่าที่คุณจะแบบเสียตังค์แล้วมันจุกเสียดแน่นมานั่งร้องไห้ทีหลัง อันนี้ไม่ไม่แนะนำนะ อืม โอเคครับผม นะ อ่า อันนี้อะไรเอ่ย อยากเรียนนวดแต่ยังไม่พร้อมค่ะ อืม อันนี้ผมยกตัวอย่าง คำ คำพูดเนี้ยผมได้ยินทุกวัน แต่นักเรียนที่โทรมาคุยกับผมนะ วางสายเขาจะขอบคุณผม แล้วผมโคตรดีใจเลยที่เขาแบบเหมือนเราได้ เอาอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะ วันนี้ใครเจอผมอะขอยืมคำพูดนะเน็ก โชคดีที่มึงเจอกู โอเคปะ <laughs> จริง โชคดีจริงๆครับที่เราเจอกัน แล้วผมขอบคุณนักเรียนที่แบบไว้วางใจแล้วโทรมาหานะ คืออาจจะไม่ได้เจอหมอไมเคิลก็ได้จะมีครูฝ้ายท่านหนึ่งนะที่แบบ ครูฝ้ายก็คือนักเรียนลูกศิษย์ผมนั่นแหละ โรงเรียนเราเลยที่เขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วก็แบบ คือเขาอยากอยากแบบเขาเรียกแชร์แชร์ในสิ่งที่เขาได้ แล้วอยากให้นักเรียนได้มาเรียนที่โรงเรียนเราเนี่ยแหละ พูดง่ายๆนะ โชคดีที่ทำไมถึงบอกว่าโชคดีที่เราได้เจอกัน เพราะผมจะบอกว่าสำหรับอ่ะผมโชว์เลยก็ได้ ว่าเขาบอกว่าเขาไม่พร้อมเรื่องเงินนั่นแหละ อย่างเอายกตัวอย่างวันเมื่อวานนักเรียนมาสมัครทีหกคนเลยนะ <coughs> มาจากอุดรพิษณุโลกมาคือมาไกลคือมาทั่วประเทศหมดแล้วครับ <coughs> แล้วเอาจริงๆนะที่มาเมื่อวานนะครับผมเขาไม่ได้แบบว่าเฮ้ยโทรมาหมอพี่ชอบมากเดี๋ยวพี่ไปเรียนเลยวันรุ่งขึ้นมาไม่ใช่นะครับสำหรับใครที่ไม่พร้อมผมบอกเลยนะคุณเก็บเงินเลยนะครับ โอเคไหมครับเพราะว่าเอาง่ายๆนะคนที่มาเมื่อวานเนี้ยหกคนเนี่ยก็ไม่ได้แบบคุยวันสองวันแล้วก็มานะคุยกับหมอไมเคิลนะเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วเขาก็เพิ่งมาเมื่อวานครับเก็บเงินมาหนึ่งเดือน มีใครบ้างบอกให้คุณเก็บเงินนะครับ แล้วมาค่อยมาเรียนกับผม แล้วหลังจากที่คุณเรียนจบมันคืนทุนแน่นอน โอเคปะแล้วผมกล้าพูดอะหนึ่งเดือนอะไม่เกินอะผมให้เลยหนึ่งเดือนนี้ชิวๆนะ แต่มีนักเรียนพูดกับผมว่าครูคะ สิ่งที่ครูบอกอะ หนูได้คืนมาภายในสิบวัน เจ๋งไหม สิบวันแล้วที่เหลือคุณก็เก็บเงินกำไรทั้งชีวิตดีครับ โอเคไหมครับแล้วมันคือความรู้ที่มันติดตัวคุณไปนะ มันอยู่กับตัวคุณแล้วมันคือวิชาชีพเนาะมันคือความรู้ที่แบบคุณจะไปใช้ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ขอให้ มีอะไรสถานที่ให้คุณโชว์คุณไม่อยู่ที่บ้านคุณก็ยังโชว์ได้เลย โอเคไหมครับรับนวดที่บ้านเงี้ยเยอะแยะนะต่างจังหวัดโอ้มันจะมีแบบ อะไรถ้าคุณเป็นคนต่างจังหวัดอาจจะมีแบบป้าๆคุณยายหรืออะไรเงี้ยที่แบบเขากลายเป็นแบบเหมือนเป็นหมอนวดสำหรับอยู่ในหมู่บ้านอ่ะเวลาที่คุณปวดเมื่อยคุณก็แค่ไปแล้วคุณก็ฟินกลับบ้านหายเครียด โอเคไหม เออ นะ ฉะนั้น <coughs> โชคดีครับวันนี้ที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้คุณโชคดีมากแล้วผมก็ต้องขอบคุณครูนักเรียนทุกคนที่แบบพวกคุณอ่ะที่แบบให้โอกาสที่ฟังหมอไมเคิล <laughs> โอเคไหม เพราะฉะนั้นมาเรียนนะครับไม่ต้องคิดมากนะเรา ผมกล้าพูดขนาดนี้แล้วอ่ะเข้าใจไหมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับเราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับมาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ